สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาประกาศผลปืน Gargantua ห้ารางวัล อ่าก็แต่ก่อนที่เราจะไปรู้นะครับผมว่าใครเป็นผู้โชคดีทั้งห้าท่าน เรามาเปิดนี่ดีกว่าเฮ้ยตลาดมืดครับผมนะตั้งแต่ตลาดมืดมาเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆได้ดูเลย แต่แอบเปิดไปเองสองกล่อง <laughs> ตอนไลฟ์เมื่อคราวก่อนนะครับผมนะ คราวนี้ผมก็จะมาเปิดครับผมในกล่องพันที่ผมอยากจะเปิดนะ มันก็แน่แน่นอนครับผมว่ามันจะต้องได้อยากได้ทอง อยากได้ power cell อยากได้เหรียญเก้าไอคีเก้าพัน แล้วก็อยากได้ ห้าพัน ทองครับผม อันนี้คือไฮไลท์ที่สุดที่ผมต้องการแล้ว ว้าวว้าวว้าวนะ แล้วตอนนี้ก็ผมมันเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง กุญแจที่ผมมีอยู่สอง สองหมื่นหนึ่งพันคีเนี่ยผมว่าน่าจะได้ ไอ้กล่องพิเศษเนี่ยสักสามรอบ <laughs> หวังว่าได้สักสามรอบนะ ไปครับผมไปดูกันดีกว่า กล่องแรกเลย ทองทอง ทองทอง มันต้องเป็นทองเอ็ดดี้นอครับผมมันจะทำให้หุ่นที่ใช้ปืนลูกซอง หรือว่าปืนที่เป็นระบบลูกซองเนี่ยยิงรัวขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอา ไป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 ได้ทองหนึ่งพันเย้ อันนี้ อันนี้โอเค อันนี้โอเค <laughs> ไปครับผม ไปไปรัวรัวรัวได้สิบล้านเฮ้ยโอเคนะบางคนอาจจะเฮ้ยสิบล้านไว้ จริงๆสิบล้านเล่นกี่เกมคิดดูสิเพื่อนๆโหเล่นเยอะมากๆเลยนะกว่าจะได้ สิบ เอ็ม ครับผมไปกล่องต่อไปครับ ปึ๊บเขาให้ครับเออพลขับของฮาไซเรนฮาร์ปี้ครับผมเวลาไซเรนฮาร์ปี้ใช้ skill เนี่ยบินขึ้นไปครับผมมันจะ มันเวลาเราลงมาเนี่ยเออมันจะหายตัวแต่ถ้าเกิดเรากด warp กลับนะมันจะฮิวเลือดให้เราครับผม ไปต่อไปต่อไป ปึ๊บเข้ามาครับผมอันนี้อ๋อ Incinerator ครับ skin พิเศษเฮ้ยนี่ไงเห็นไหมนี่ได้กล่องสมบัติพิเศษแล้ว กล่องสมบัติพิเศษครับผมตอนนี้ก็มีไซเรนฮาปี้ครับผม อูฟาฟเนีย ลูชาดอมูลูเมส skin ต่างๆครับผมโอโรจิเอเลบัสเลวิเนนนั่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 นต่างๆครับผมไททันโอเพียบเลย ไปครับไปดูกัน กล่องสมบัติพิเศษ จะได้อะไรปั๊ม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 เมื่อ นั่นไง แม่ได้เชลเป็นสรณะโอ้ได้โคตรบ่อยๆอ่ะไอเชลเนี่ยโอ้ย ได้บ่อยมากๆครับไปครับ อย่าไปกลัว เกลือก็ไม่กลัว ไป โอ้ ลำโพงใหญ่ครับผม ก็พอก้อมแกล้มนาเอ้ยฟรีดอมสคาดี้ครับโดน nerf เละเทะไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเพราะ พี ที โอ้อันนี้ครับผมบาซิลิกเออเอออันนี้โอเคผมบาซิลิกปืนขัดก่อนของไททันนะผมเป็นขนาดใหญ่นะ ว้าว ปึ๊บโอ้อันนี้ Nuclear Amplify ครับผมพอค่อนข้างที่จะโอเค ทำให้เรายิงแรงขึ้น ปึ๊บโอ้อันนี้สกาวครับผม <laughs> อีกแล้วมากล่องพิเศษอีกกล่องนึง ปะโถปะโถ ไททันบ้างเหอะ ถ้าไททันแต่ว่าเราได้ไทฟอนแทน โอเคก็ไทยเหมือนกันแต่มันก็โอ้โหคนละเรื่องเลยเปล่าวะ เอ้ยไทฟอนไปครับ อย่าไปกลัว ปรึบก็ให้ครับเอ้ยควอนตัมเซนเซอร์ อันนี้ก็อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ตามหามานานครับผมเพราะว่าผมอยากได้มากๆเลยแต่ว่าไม่อยากซื้อไงเสียดายพีทีอ้าวได้แล้วแล้วแล้ว เฮ้ยอันนี้โอเคชอบ ชอบเลยตามหามานานมาก สุดยอดอ่ะ ปึ๊บ สิบ เอ็ม ครับผม ไม่ขี้เลไม่ขี้เล ยังดีกว่านักบินนะ นั่นไงผู้เป็นขาดคำดีกว่านักบินนักบินมาเลยแมนนี่ครับผมเวลาเราใส่หุ่นตัวนี้ไอ้เวลาเราใส่นักบินคนนี้กับใครเนี่ยปืนของเราเวลาเราเลือดเราลดลงครับผมปืนเราจะยิงแรงขึ้นแต่ว่าแรงขึ้นจิ๊ดเดียวนะ เลือดต้องลงเยอะๆอ่ะ ปึ๊บโอ้อันนี้บริจิสครับผมทำให้ อันนี้เป็นพลขับของ โอโรจิอ่าจะทำให้โอโรจิ ใช้ได้สาม skill แต่ว่า skill จะสั้นลง แต่โดยรวมแล้วมันจะมากกว่าเดิมครับผมเวลาในการใช้ skill นะ ปึ๊บพวก ควอนตัมเซนเซอร์ คือกะกี้ก็ดีใจไงอันเดียวก็พอแล้วเปล่า ไปครับแหม ก็ก็ก็ได้มั้ง <laughs> ไททันมาได้อ๋อนี่ไซโครครับผมเป็นปืนก้ามปูของไททันนะนี่กล่องที่สามนะครับผมกล่องพิเศษ ไปดูกันกล่องทองกล่องที่สามเนี่ยจะได้อะไรขอเป็นไททันเถอะ ไททันสักตัวเอาไปขายแยกอะไรจะปะจ้า ห้าปี นะก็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 ได้มั้ง ไป ไปครับผมมานี่ดีกว่า กล่องร้อยสักกล่องสิ จะได้อะไรนะ กล่องร้อยได้ทองสามสิบ เอ้ยมันก็ก็ได้มั้ง <laughs> ไปครับผมเปิดกล่องร้อยอีก ปึ๊บอู้สองแสนเหรอ ไปรัวๆไปรัวๆ ปึ๊บได้ทองเจ็ดสิบครับ โอเคเราเปิดสักสิบกล่องก่อนแล้วเราไปเปิดกล่องพันต่ออุ้ยทองไอเอจีแสนหนึ่ง อ๋อ balance unit ครับผมแหมเพิ่มทั้งเลือดเพิ่มทั้ง damage นะ ปาบโอ้ยเอ้ย boost เอ จี boost เอ จี ครับ โอเคโอเค ปึ๊บครับผมโออาร์คครับผมอาร์คกากาครับมันเป็นพลขับของ สกอร์เปียนครับเวลาสกอร์เปียนใช้ skill เนี่ยจะหายตัวเข้าไป ไป ปึ๊บเออเออแสนหนึ่ง โอ้อีกสามกล่องพอแล้ว ปึ๊บเออเดี๋ยวสามสิบ ปึ๊บเจ็ดสิบครับแหมมันมาแบบกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกนะ โอ้นี้ Battle Bond ครับผมเวลาหุ่นยนต์โดนกระสุนครั้งแรกเนี่ยมันจะมีความต้านทานขึ้นเวลาความต้านทานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเลเวลที่เราอัพครับผม ไปครับ ไปกล่องพันต่อดีกว่าเผื่อได้ทอง ห้าพัน จะชื่นใจมากๆเลย ทองห้าปาโจฮันนาฟรินครับผมพลขับของ ฟาฟเนียนะเวลาฟาฟเนียลงพื้นเนี่ยบินแล้วลงพื้นเนี่ยจะหิวเลือดครับ ไป ปึ๊บเอ้ยสิบล้านโอเค ไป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  ได้ทองหนึ่งพัน โอเคครับผมพันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพันสุดท้ายจะได้อะไรนะ พันสุดท้ายจะได้หนึ่งพันทองเฮ้ย กล่องพิเศษอีกกล่องหนึ่งกล่องที่สี่เว้ยเฮ้ยว้าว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 มาครับผม ดูดิว่ากล่องที่สี่เนี่ยจะได้ไททันหรือเปล่า เอ๊ะสามหรือสี่วะ โอ้ได้ฮอกครับผม Crimson Hawk ครับฮอก skin พิเศษฮอกปลวก เออ เอ้ยอะไรวะ ไททันไม่ออกเลยอ่ะ ไหนอ่ะได้อะไรมามั่งเนี่ยโอ้โหได้สี่กล่องครับผมเนี่ยได้เชลไทฟอนได้ฮาปี้ได้ Crimson Hawk มาครับผม โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Gargantua ทั้งห้ารางวัลเนี่ยใครจะได้ไปไปกันเลยว้าวมาในส่วนของการจับรางวัลกันนะครับผมผมก็จะใช้เว็บไซต์นี้นะคราวนี้เพราะว่าเว็บไซต์เดิมที่ผมทำอยู่มัน ที่ใช้ประจำครับผมมันใช้ไม่ได้อีกแล้ว แล้วเราก็มาที่อันนี้ครับผม คัดลอกวิดีโอที่ผมให้เพื่อนๆได้ลงไอเดียไว้นะเป็นไลฟ์สดครับผมเมื่อเสาร์ที่แล้วอ่า แล้วเราก็มาต้องมีสำคัญมากนะครับผมต้องมีแฮชแท็ก ดี เอ็ม บี แอล นะครับผมนี่เลยแฮชแท็กนี้ครับ แล้วก็ duplicate ครับผมรวมคอมเมนต์ของเพื่อน ให้เหลือแค่หนึ่งคอมเมนต์ถ้าเกิดเพื่อนคอมเมนต์อะไรหลายคอมเมนต์นะมาดูนะผมว่ามีอยู่ทั้งหมด กี่คอมเมนต์ มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนครับผมเย้ เอานะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าคนแรกที่จะได้ Gargantua ไปเนี่ยคือใครคนแรกก็คือคุณ วัจกรครับผมโพที่ประสิทธิ์ยินดีด้วยนะครับเย้ อ่าอยากได้มากเลยพี่ก็เอาไปครับผม โอเค อ่ะสามไม่เอ่ย ที เอ็กซ์ นะครับ ไม่มีก็ได้ไป อ่าต่อไปครับผมอันที่สอง จะเป็นของใครครับ อันที่สองเป็นของคุณเดวินหยวน congratulations yeah อ่าฮะอ่าฮะ อ่าสามไม่เอ่ย S X S นะครับผม ไม่มีครับก็ได้ไป อันที่สามนะครับผมไปกันอย่างเร็วๆเลยนะ อันที่สามครับ คุณ Wish Hall Congratulations yeah for Luchador Titan yeah congratulations bro โอเค เซเว่น ซี นะครับผม เซเว่น ซี ไม่ซ้ำนะครับก็ได้ไป นะเว็บนี้มันอาจจะไม่ค่อยเร้าใจผมไม่ลุ้นกันเพราะว่ามันไม่มี ไอตัวแบบให้วิ่งแบบลุ้นๆนะต่อไปครับผมอันที่สี่จะเป็นของใครเนี่ยอันที่สี่เป็นของ Tabby Lion ยินดีด้วยนะครับผม Tabby Lion Tabby Lion อ้าวก๊อปปี้ผิดเดี๋ยวก่อน ก๊อปปี้ ไอ ดี ดิเว้ยเฮ้ยเออแหม โอเค <laughs> รีบรีบ W M W M W โอเคครับนะก็ได้ไปไม่ซ้ำนะ อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้วนะครับผมจะเป็นของใครนะอันสุดท้าย อันสุดท้ายเป็นเพื่อนเขาจากรัสเซียครับผม Congratulations อ่าโอเค เอาละครับผม ปึ๊บอ่ะมีไหม ซี โฟร์ ไม่มีครับผมก็ได้ไป อ่านะก็ครับผมครั้งนี้ก็จะใช้เว็บไซต์ที่มันแบบไม่ค่อยเร้าใจใช่ไหมอ่าแต่เราก็ก็ใช้ได้แหละครับ <laughs> โอเคผมก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งห้าท่านด้วยนะครับผมว่าที่ได้การกันทัวร์ปืนไททันอันใหม่ไปเลยแล้วเดี๋ยวคอยติดตามนะผมว่าครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกเพื่อนอีกครับผมเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> บอลเลอร์